วันนี้ฟอร์ดสหชัยเอ้ยสหชัยมิตรภาพจะเชิญมาร่วมงานมาม่วนใจ ในงานมหาสงกรานต์เอ้ยในงานมหาสงกรานต์สาดสุขลุ้นแสนกันให้สะใจ สะใจให้สะใจ
วันที่3-4 เมษาอยากชวนให้มากันไวๆ ออกรถกับสหชัยวันนี้ ออกรถกับสหชัยวันนี้มีแต่ปังนะพี่ จะบอกให้กระบะออก 3,900 กระบะออก 3,900 ไว้เรามีหม้อหุงข้าวแถมไฟให้
ยังมันยังไม่พอ มีต่อนะพ่อ น้องจะบอกให้ อะไรกันอีกละท่าน อะไรกันอีกละท่าน
ก็ลุ้นแสนยังไงกันล่ะ
ก็จัดไป
ยังไงไหนรีบบอกมา ยังไงไหนรีบบอกมาภาษาไทยนั้นนะพี่เขาจัดให้ จองรถกับพี่วันนี้ลุ้นแสนทันที50ท่านจัดไป
เอชา เอชา ชา ชา ชาหน่อยแม่
เรียนเชิญลูกค้าร่วมงานมหาสงกรานต์สาดสุขลุ้นแสนกับฟอร์ดขอนแก่นสหชัยสาขามิตรภาพค่ะ พบกับโปรโมชั่นสุดร้อนแรงกับ Ford Ranger XL Plus Sport รับลดเพียง 3,999 บาทค่ะ และแคมเปญอื่นๆอีกมากมายภายในงาน
ร่วมงานรับทันทีฉลอมผลไม้ จองรับทันทีเสื้อยีนฟอร์ดสหชัย พร้อมเครื่องใช้ไฟฟ้า และลุ้นรางวัล 5 ล้านบาท และในงานพบกับกิจกรรมดนตรีและคาราโอเกะอีกมากมายค่ะ
แล้วพบกันวันที่ 3-4 เมษายนนี้ ที่ฟอร์ดขอนแก่นสหชัยสาขามิตรภาพครับ
เรื่องฟอร์ดต้องยกให้เราดูแล
เลือกฟอร์ดเลือกสหชัย
เลือกฟอร์ดเลือกสหชัย